ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruit Ep นี้จะเป็น Ep หนึ่ง กับการฟาร์มเวลของผมตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ เพื่อหนทางสู่นักดาบ และการได้เจอผลปีศาจลูกแรกจะเป็นยังไงไปดู
เริ่มต้นมา ผมก็ได้มาเกิดที่เกาะกลางทะเลแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้มีหน้าตาสุดหล่อเท่แบบนี้ แล้วผมก็ได้ไปเจอกับเพื่อนคนหนึ่งที่เหมือนเขาจะเพิ่งมาเล่นเกมนี้เหมือนกัน ผมกับเขาก็เลยพากันไปฟาร์มเวลที่ลุงเสื้อแดงคนนี้ เมื่อผมได้คุยกับลุงเสื้อแดงคนนี้ เขาก็บอกว่าให้ไปฆ่า bandit ห้าตัว เมื่อผมรับ quest มาแล้ว ผมก็รีบไปซัดหน้า bandit ทันที <laughs> เมื่อต่อยกับมันไปมา ผมก็สุดท้ายผมก็ฆ่ามันได้ และผมก็ได้วนมาด้วย นี่คืออัปเดตของฮาโลวีน และผมก็ฟาร์มเลเวลต่อไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้าย และเมื่อฆ่ามันได้ ผมก็ level up ถึงเลเวลห้าเลยล่ะ เมื่อผมเลเวลห้าแล้ว ผมก็ได้ทำการอัพ stat ทันที เป็น stat แบบสายหมัด ทำให้หมัดของผมมี damage ที่แรงขึ้น และผมก็ได้ไปรับ quest ต่อ และทำการฆ่า bandit ตัวพวกนี้ไปเรื่อยๆ โดยการนำพวกมันมาเรียงเป็นกลุ่มกัน ทำให้ผมตีมันได้ทีละหลายๆตัว และนี่ก็คือ quest สุดท้ายแล้ว แล้วผมก็ได้นำสองตัวมาฆ่า และเมื่อผมฆ่ามันได้ ผมก็ level up ถึงเลเวลสิบ ผมและเพื่อนของผมก็ได้มาทำการซื้อเรือ และก็จะได้ไปเกาะต่อไป นั่นก็คือเกาะ jungle หรือเกาะลิงนั่นเอง เมื่อผมและเพื่อนได้เดินทางมาถึงเกาะนี้ ผมก็ได้รีบลงมาจากเรือทันที แล้วก็ได้รีบไป set spawn point ที่นี่ เมื่อผม set spawn point เสร็จ ผมก็ได้มาเจอลุงคนหนึ่ง เขาบอกว่าให้ไปฆ่าลิงมาหกตัว เพราะลิงพวกนี้มันขโมยลูกลุงไป ผมก็เลยรีบไปซัดหน้าลิงพวกนี้ทันที นี่คือตัวแรก เมื่อผมต่อยกับมันไปมา ผมก็ชนะเป็นตัวแรก นี่ได้ mastery มาด้วย และนี่ก็คือตัวสุดท้ายของ quest เมื่อผมฆ่ามันได้ ผมก็ level up จนผมเลเวลถึงสิบสี่ และผมก็ได้ทำการอัพ stat เป็น stat ทั้งสายหมัดและสายเลือด เพราะลิงพวกนี้มันตีแรงมาก และเมื่อผมเลเวลสิบห้า ผมก็ได้ไปรับ quest เป็น quest ของกอริลลาซึ่งอยู่อีกเกาะหนึ่งของเกาะลิง เมื่อผมเดินทางมาถึงอีกเกาะหนึ่ง ผมก็ได้มาซัดหน้ากับกอริลลาทันที แต่สายตาของผมก็ได้เหลือบไปเห็นกับบอสตัวหนึ่ง ที่เป็นบอสของเกาะนี้ ซึ่งก็คือบอสกอริลลาคิง ผมก็เลยใช้ skill หมัดของผม เปิดมันไปก่อนเลยนัดแรก และเมื่อผมตบกับมันไปมา มันก็ใช้ skill stun ผมทำให้ผมเลือดเหลือนิดเดียว ดูสิ เลือดเหลือเจ็ด ผมก็เลยคิดว่าผมไม่น่าสู้มันได้แล้ว ผมก็เลยไปตบกอริลลาต่อ
ผมก็เลยได้ทำการลากกอริลลามาสองตัวก่อน สองตัวแรก แล้วผมก็ได้นำมันมาท้ายเกาะ แล้วก็ลากอีกตัวหนึ่งให้มันไปอยู่กับฝูงมันที่ท้ายเกาะ แล้วผมก็ได้ทำการตีมัน โดยที่มันตีไม่โดนผม เพราะผมอยู่สูงกว่าพวกมันยังไงล่ะ ทำให้ผมทำ quest อันนี้สำเร็จไปด้วยดี
เมื่อผมกำลังจะไปรับ quest ต่อไป ผมก็ได้เหลือบตามาเห็นว่ามันมีอะไรสีฟ้าๆอยู่ใต้ต้นไม้ ผมก็เลยรีบวิ่งเข้าไปเก็บ แล้วก็เฮ้ย นี่มันผลปีศาจนี่ว่า ผลปีศาจแรกที่ผมได้เจอ ซึ่งก็คือผลไอซ์หรือผลน้ำแข็งนั่นเอง ทำให้ผมดีใจมาก แล้วก็ได้กินมันเข้าไปเลย ทำให้ผมได้ผลปีศาจไอซ์มาครอบครอง ผมก็เลยลอง skill กับกอริลลาตัวหนึ่ง แล้วก็เฮ้ย มันก็แรงอยู่นะเนี่ย ทั้งที่ผมยังไม่ได้อัพ stat เป็น stat สายผลเลย แต่ก็มีคนมาฆ่าผม ทำให้ผมตาย เมื่อผมเลเวลยี่สิบ ผมก็เลยไปฆ่าบอสกอริลลาคิงที่ผมเคยไปตบมันมาเมื่อกี้ แต่ผมก็ชนะมันไม่ได้ หรือรอบนี้ผมจะชนะมันให้ได้เลย ผมก็ได้เดินไปแล้วก็รู้ว่าผลปีศาจนี้ไม่ต้องกลัวน้ำด้วย เพราะว่าน้ำไม่สามารถทำอะไรมันได้ ผมก็ได้ใช้ skill เปิดหน้ากอริลลาคิงไปก่อนเลย แล้วก็ได้ตบกับมันไปเรื่อยๆ จนอยู่ๆก็มีคนมาช่วยผม ทำให้ผมกับคนนั้นก็ช่วยกันตีบอสกอริลลาตัวนี้ไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายบอสกอริลลาตัวนี้ก็ได้ตบเพื่อนของผมตาย ผมโกรธมาก ผมก็เลยรีบซัดกอริลลาและแก้แค้นให้เพื่อนของผม นี่ฮะ mastery up แล้วก็ level up ด้วยจนถึงเลเวลยี่สิบสามแน่ ทำให้ผมอัพ stat เป็นสายผลทันที เพราะรู้ว่าผลปีศาจมันมีประโยชน์มาก ต่อมาผมก็ได้มาทำ quest กอริลลาคิงตัวนี้ไปเรื่อยๆ โดยการซัดกับมันโดยการใช้ผลปีศาจของผมตี และนี่ก็คือตัวที่สองที่ผมฆ่าได้ ทำให้ผม level up ถึงเลเวลยี่สิบห้า และนี่ก็คือตัวสุดท้ายของ quest นี้ ทำให้ผม level up ถึงเลเวลสามสิบ เมื่อผมเลเวลสามสิบแล้ว ผมก็ได้มาทำการซื้อเรือและได้เริ่มการผจญภัยต่อไป คือการผจญภัยไปเกาะบาร์กี้ เมื่อผมมาถึงเกาะบาร์กี้แล้ว ผมก็ได้รีบมา set spawn point ที่เกาะนี้ และก็ได้มาทำ quest แรก ซึ่งนั่นก็คือ quest ฆ่า pirate แปดตัว ผมก็ได้ใช้ผลปีศาจฆ่ามันไปเรื่อยๆ จนผม level up ถึงเลเวลสี่สิบ ผมก็เลยได้มาทำ quest ต่อไป ซึ่งก็คือ quest ของฆ่า brute สิบตัว แต่ว่าตัวพวกนี้มันตีแรงมากเลย ผมไม่สามารถฆ่ามันได้แม้กระทั่งตัวเดียว ผมก็เลยคิดแผนการว่า ผมจะไปซื้อ Enchant มา Enchant แขนของตัวเองก่อน ทำให้ผมตีแรงขึ้น และไปซื้อ Sky Jump ทำให้ผมกระโดดได้หลายครั้งขึ้น ที่เกาะน้ำแข็ง นี่ก็กดซื้อไปเลย Sky Jump ด้วยราคา หนึ่งหมื่น เวลี แล้วก็ Enchantment ราคา สองหมื่นห้าพัน เวลี ทำให้มีปุ่มขึ้นมา ผมก็เลยลองกดปุ่มนั้นดู ทำให้แขนของผมเคลือบไปด้วยฮาคิ ต่อจากนั้นผมก็เลยมาฟาร์มเลเวลต่อ จนเลเวลผมถึงเลเวลห้าสิบห้า จากนั้นผมก็เลยรับ quest บ๊อบบี้ ซึ่งก็คือ quest บอสของเกาะนี้ หรือบอสบาร์กี้นั่นเอง ผมก็ได้เปิดมันด้วยผลปีศาจ และทำการ fight กับมันไปเรื่อยๆ
จนสุดท้ายผมก็ได้ฆ่ามันได้ และทำให้ผม level up มาหนึ่งเลเวล ผมก็ได้ฆ่ามันไปหลาย ๆ ตัวเรื่อย ๆ จนผมเลเวลถึงเลเวลหกสิบ ทำให้ผมได้เริ่มการผจญภัยต่อไปอีก ก็คือการผจญภัยไปในเกาะทะเลทราย เมื่อผมมาถึงเกาะทะเลทราย ผมก็ได้รีบวิ่งลงมาจากเรือและทำการ set spawn point แล้วก็ได้ไปรับ quest แรกของเกาะนี้ ซึ่งก็คือ quest Desert Bandit แปด ตัว ผมก็ได้เริ่มเปิดมันตัวแรก และทำให้ผมรู้ว่าบอทพวกนี้มันตีผมไม่เข้าแล้ว ผมก็เลยฟาร์มมันชิวๆเลย และนี่ก็คือ quest แรกที่ผมทำเสร็จ เพิ่มมาสองเลเวลหน่อย ผมก็ได้ทำ quest นี้ไปเรื่อยๆ จนถึง quest สุดท้าย และทำให้ผม level up ถึง เก้าสิบ แล้วผมก็ได้เลยไปซื้อเรือ เพื่อไปผจญภัยที่เกาะต่อไป นั่นก็คือเกาะหิมะ แต่ก่อนหน้านั้น ผมก็ไปแวะเกาะกลางก่อน เพราะผมจำได้ว่า bone ของผมมีครบ สามร้อย แล้ว ผมจึงมาทำการสุ่มเผ่า และเผ่าที่ผมได้นั้นก็คือ เผ่ามิงนั่นเอง ซึ่งก็เป็นเผ่าที่ผมอยากได้มาก เพราะมันทำให้ผมวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองครับ เมื่อผมมาถึงเกาะสโนว์ผมก็ได้รีบวิ่งลงมาจากเรือทันที และถ้าทำการมา set spawn point ที่เกาะนี้ฮะ แล้วผมก็ได้รีบไต่บันไดขึ้นไปไปรับ quest แรก ซึ่งก็คือ quest Snow Bandit level เก้าสิบ ผมก็ลากมันมาเป็นกลุ่มก้อน แล้วก็ฆ่ามันรวดเดียวแบบนี้เลยครับ แต่สายตาของผมก็ไปเห็นกับคนขายของคนหนึ่งซึ่งเขาขายไป แต่มันราคาหนึ่งแสนเลยเหรอ ไอ้นี่มันหลอกขายชัดๆ ฆ่ามันทิ้ง จากนั้นผมก็เลยมาสุ่มผลแทน เพราะว่าเงินที่เขาบอกว่าหนึ่งแสนเนี่ย เอามาสุ่มผลมันไม่คุ้มกว่าเหรอ แล้วสุ่มผลที่ผมสุ่มได้นั่นก็คือผล dark นั่นเอง แต่ผมไม่ได้อยากได้ ผมก็เลยโยนไปให้เพื่อนผมไปฮะ และตอนนี้ผมก็ฟาร์มเวลจนผมรับ quest ของบอสเกาะนี้ได้แล้ว ซึ่งก็คือบอสเยติ และนี่ก็คือหน้าของมัน แล้วมันก็ตบแรงมากด้วย ผมก็เลยได้ทำการเอาผลของผมไปเปิดหน้ามันก่อน และนี่ก็คือตัวแรกทำให้ผม level up ถึงเลเวลหนึ่งร้อยสิบเก้าเลยล่ะครับ เพราะผมทำเลเวลเกินไปนะ และนี่ก็คือตัวสุดท้าย ที่ทำให้ผมเลเวลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มาดูกัน นี่ครับ ผม level up ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เลยนะ เกินมาตั้งหนึ่งเลเวลเนี่ย แต่ก่อนที่ผมจะออกจากเกาะนี้ ผมได้มาซื้อ Flash Step ก่อน มันคือการวาร์ปทำให้ผมสามารถวาร์ปได้ และผมก็ได้ไปทำการซื้อเรือ และจากเกาะนี้ไป ไปที่เกาะมารีนฟอร์ด เมื่อผมมาถึงเกาะมารีนฟอร์ด ผมก็เลยได้มาทำการ set spawn point ที่นี่ และนี่ก็คือจบของ Ep หนึ่ง ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ